โอ้โห กาแฟร้อนๆกับบรรยากาศ เย็นสบายเช้านี้ ยี่สิบสอง องศาที่สัตหีบ นี่ฮะ มุมกาแฟสวยๆของน้าเล็ก กับไม้ประดับสวยๆของเรา สวัสดีครับ เช้าวันพุธที่สิบ เดือน ธันวาคมนะ วันนี้ก็เป็น วันหยุดชดเชยวันรัฐธรรมนูญนะ ก็ไม่ได้ไปทำงานฮะ เช้าก็เลยตื่นสายๆสบายๆ ตอนนี้ หกโมงกว่าจะเจ็ดโมงละ พามานั่งจิบกาแฟสบายๆอยู่มุมสวนของน้าเล็ก กับไม้ประดับที่เรา ปลูกไว้ นะ ก็ยังสดชื่นสวยงามอยู่เสมอ นี่แหละความสุขของคนเรา เนี่ยมุมนี้ไม้ประดับไม้มงคลสีสวย แก้วหน้าม้าหรือว่า แก้วสารพัดนึก แค่ชื่อก็ สุดยอดแล้ว อยากได้อะไรก็นึกเอา <laughs> ส่วนต้นนี้ดูฮะงามมาก กวักมรกตนะ กวักมรกตดำเรียกทรัพย์นะ อยากได้ก็กวักเอาเรียกเอาเห็นไหม โอ้มันงามมากเลย ตัวนี้ ไก่เรียกทรัพย์ <laughs> ก็เป็น ไก่ทำด้วยหางอ ของลิ้นมังกร งาช้างลาย เนี่ย เห็นไหม หางสวยเลยไก่ตัวนี้ อืมตัวนี้ก็ ลิ้นมังกร ครีบปลาวาฬเนี่ยกำลังเกิดแตกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ สวยงามฮะนะ เห็นแล้วมีความสุข นะ ดูมุมไหนก็สวยฮะกำลังเดี๋ยวก็เกิด เต็มกระถางแน่นอน ส่วนตัวนี้ ลิ้นมังกรหางเม่นนะ ดูฮะ หางเหมือนเม่นเลยนะ แหลมเปียบเลย ต้องระวังนะ ปลายแหลม แต่ว่าสวยงาม ส่วนตัวนี้ ลิ้นมังกร ใบกลมงาช้างลายปลูกใส่กระถางเล็กๆน่ารัก สวยงามเลย ตรงนี้บอนไซต้นกลาง อืม น่ารักน่ารัก เนี่ย ไม้ประดับสวยๆนั่นก็สับปะรดสี นี่ก็สับปะรดสีเหมือนกัน นี่แหละ ความสุขของน้าเล็กครับอยู่กับไม้ประดับสวยๆ ชมเพลินนะ จิตใจแจ่มใสทุกเช้าเลย